เมรยามัชฌะปมา
เนื่องในโอกาสครบกำหนดสัตมวาในพิธีบรรพสมภพบรรพสมบท8วันพฤหัสที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช มหาเถระสมาคมครั้งที่ 23 ครับได้เวลาอันเป็นอุดม มงคลฤกษ์แล้ว
พิธีอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งผู้ที่บวชและผู้ที่ได้ส่งเสริมสนับสนุน
แล้วก็หมอบไว้อย่างนั้นก่อน ข้าพเจ้า ขอลาท่านวจีกรรมสี่ มโนทุกท่านสาธุพร้อมๆกันโยมสาธุสาธุ
เกสา
อยู่กับที่ตัวเองเอายืนรอยืนรอ โอเค เอาใครมีกล้องหยิบกล้องขึ้น
ทังสรณังคัจฉามิ
สามครั้งดังๆพร้อมกันสาธุ ฉลองสามเณรใหม่ตรงนี้ไม่ได้ตักบาตร
สังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสา